สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาสถานีหัวลำโพงนะครับ เป็นสถานีรถไฟ นี่คือภาพในปัจจุบันเด้อพี่น้องสำหรับหลายผู้หลายคนอาจสิบ่ค่อยได้มา ซึ่งแตกต่าง กับในอดีตเด้อครับพี่น้องเพราะว่าซุมื้อนี้อันสถานี หัวลำโพงครับ บ่แม่นสถานีหลักแล้วครับ ซุมื้อสถานีใหญ่สถานีหลักเฮาก็ย้ายไป สถานีกลางบางซื่อหรือว่า กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ คนก็สิไปหลายไปคึกคักอยู่หม่องพุ่นบาดนี่พี่น้อง ตะกี้ตะกอนผู้ใดสิเดินทางด้วยรถไฟก็สิมานี่ล่ะครับ มาหัวลำโพง นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กะสิเบิ่ง บรรยากาศบ่คึกคักคือในอดีตเด้อพี่น้อง คุณเห็นบ่ ร้านค้าร้านขายต่างๆ ก็ย้ายไปอยู่อันสถานีใหญ่แล้วพี่น้องมีอยู่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟยังอยู่อยู่ ส่วนร้านอัน นี่ร้านมินิมาร์ทสมัยก่อนก็คึกคักพี่น้องนี่ตอนนี้ก็ปิดโตลงไปแล้วครับเพิ่นก็คือสิย้ายไป หม่องอื่นแล้วพี่พี่น้องร้านค้าร้านขาย นี่คือภาพในปัจจุบันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นวิญญาณจริงเลย วิญญาณใครไม่รู้นะ
นี่บรรยากาศ ซุมื้อนี่พี่น้องอันสถานีเพิ่นก็สิ มีเฉพาะ นี่กรุงเทพลพบุรี กรุงเทพแก่งคอยกรุงเทพบ้านคลองลึก นี่ไปเที่ยวน้ำตกได้ครับ ไปฉะเชิงเทราไปสุรินทร์ก็ยังมีอยู่ แต่ส่วนมากที่ไปอันใกล้ๆก็สิไปอยู่พุ่นแล้วพี่น้อง อยู่สถานีใหญ่สถานีกลางบางซื่อหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์ นี่ก็สิเหลือแต่อัน แถวชานเมืองเด้อพี่น้องนี่ ฉะเชิงเทราสิก็มีอยู่ลพบุรีก็มีกบินบุรีโอ้นครสวรรค์ก็มีอยู่ พิษณุโลก สวนสนปฏิพัฒน์ครับ นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงยามมื้อแลงบ่รู้ว่าสิคึกคักกว่านี้บ่แต่คนก็มาอยู่เด้ ทยอยมาเรื่อยๆอยู่ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่แม่นมื้อหยุดครับ คนก็อาจสิน้อย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งด้านนอกครับ ว่าอันซุมื้อเป็นจั่งใด นี่ โอ้ยคือพ่อตะกี้ตะกอนเนาะพี่น้องเนาะ เวลามีเทศกาลนี่มอง มองนั่งก็สิบ่มีพี่น้องมองนั่งมองยืนก็สิบ่มี นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดครับ อันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นรถไฟเพิ่นเอามาโชว์ซื่อๆได้ครับ นี่เพิ่นเอามาโชว์ ให้ถ่ายรูปถ่ายใด นี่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 เป็นรถไฟ รุ่นเก่าครับพี่น้องเห็นบ่ เป็นรถจักรไอน้ำเลขที่หกสิบเอ็ด นี่ โอ้ ใส่ การในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามบุตรพี่น้องบาดนี้เพิ่นเลือกใส่เลือกใส่ปีพศสองพันห้าร้อยศูนย์แปดได้พี่น้องนี่เห็นบ่ โอ้ถือว่า หาเบิ่งยากเลยพี่น้อง พี่น้องอยากมาเบิ่งรถไฟเก่าๆรุ่นเก่าๆก็มาได้ครับที่หัวลำโพงอันนี้เป็นรถจักรไอ้น้ำเลขที่ห้าสิบสี่ ใส่ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ เลิกใส่การ เปลี่ยนสองห้าศูนย์แปดครับนี่ งามอยู่เด้นี่โอ้ อยากให้กลับมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมันคลาสสิกดีว่ะผมว่า บาทนี่ไปพี่น้องมาเบิ่งนี่ นี่เป็นรถจักรไอ้น้ำเลขที่หนึ่งหกห้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นก็ใส่งานในปีสองสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกเลือกใส่ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบพี่น้อง นี่ หมองนี่ก็เป็นหม่องถ่ายรูปได้อพี่น้องเพราะว่าอัน ซุมือนี่ สถานีหัวลำโพงนี่โอ้ถือว่า เป็น เขาเอิ้นนี่ยังล่ะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับเป็นสถานี รถไฟของประเทศไทยก็ว่าได้อะพี่น้อง นี่อันนี้ที่เป็นอัน รถจักรดีเซลไฟฟ้า ห้าร้อยแรงม้าพี่น้องใส่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเลือกใส่สองพันห้าร้อยสามสิบโอ้อันนี้ อันนี้ถือว่าบ่ทันโดนบันได นี่นี่นี่รุ่นนี้ก็งามพี่น้องรุ่นนี้ก็งาม โอ้ผมว่ารถไฟสมัย เก่างามกว่าสมัยนี้บ่ได้พี่น้องนี่ คือบ่เอากลับมาใส่แน่นี่แม่ นี่เป็นอัน รถจักรไอ้น้ำพี่น้องเลขที่สองเจ็ดแปด ใส่การในปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะพี่น้องเลิกใส่ในปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนี่ โอ้เก่าแก่เก่าแก่ครับ โอ้บรรยากาศคนมานั่งอันท่าขึ้นรถก็หลายเติบอยู่ได้อพี่น้องเห็นบ่คุณ สิว่าเหงาหงอยก็บ่แม่นเด้ ก็โอเคอยู่เด้มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้ออัน วันธรรมดาพี่น้อง อันวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจสิหลายกว่านี้อยู่ นี่เห็นบ่ กรุงเทพพิษณุโลกนี่อันนี่สมัยใหม่ โอ้รุ่นเก่าผมว่างามกว่าเด้อพี่น้องเห็นบ่ รถไฟรุ่นเก่า นี่บรรยากาศ นี่รถไฟอัน รุ่นใหม่ครับ นี่พระเจ้ากับมานั่งถ่าครับ สิให้คึกคักคือสมัยก่อนกับบ่คือเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอยู่นี่สถานีใหญ่สถานีหลักสถานีมาตรฐานย้ายไปอยู่อันสถานีกลางบางซื่อแล้วครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศด้านนอกเด้อพี่น้อง สมัยก่อนนี่โอ้ยจักแท็กซี่สามล้อ เพิ่นญาติอัน ผู้โดยสารกันพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศ ด้านนอกสิคือเก่าบ่ นี่พี่น้องบรรยากาศด้านนอก โอ้ค่อนข้างสิเหงาหงอยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แท็กซี่สามล้อก็บ่หลายครับ บ่คือตะกี้ตะก่อน แต่ว่าตอนนี้เดินทางมา หัวลำโพงก็สะดวกสบายครับพี่น้อง มีรถไฟฟ้าครับ รถไฟฟ้า ใต้ดินครับ เอ็ม อาร์ ที นี่หัวลำโพงพี่น้องนั่งมาเลย นั่งมาลงหลักสามารถมาหัวลำโพงได้สะดวกสบาย พี่น้องสิไปแถวแถบชานเมืองแนะนำให้มาหัวลำโพงเด้อพี่น้องเด้อ มันจังบ่ไปอังกันอยู่พุ่น สะดวกสบาย นี่ นี่คือบรรยากาศล่าสุดครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าอัน สถานีในตำนานสถานีหัวลำโพง ในยุคปัจจุบันครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ